สำรวจ ตลาดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันนะครับ
ครับผม
เพราะว่านี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาได้ จะบอกว่าแม้ว่าจะมีจุดต่างๆที่จะดูแลความมั่นคงนะฮะ เราก็สามารถที่จะตระเวนไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆได้เลยเนาะ
ใช่ คือที่นี่ค่ะมาไม่ต้องกังวล เพราะว่าหลายๆคนบอกว่ากังวล
เออ
ความจริงตลาดเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะคุณผู้ชมจะได้เห็นตลาด ตลาดนี่คนคึกคักมาก
อืม
ของขายเยอะมาก
อืม อืม เพราะนั้นเป้าหมายนี่นะที่เรามาตอนช่วงเย็นเนี่ย มาดูวิถีการกินหน่อย ก็คือ น้ำชาไหมน้ำชาเขากินตอนเย็นใช่ไหม
น้ำชากับโรตีเขากินตอนเย็นแล้วเขาบอกว่าจะมีนมแพะด้วยเพราะว่าคนอิสลามที่นี่กินนมแพะ
อ๋อ เมืองนี้ยังเห็นว่าเป็นรูปแบบของดั้งเดิมอยู่นะที่เขายังคงดำรงรักษาไว้นะน่ามาเที่ยวมาก
ใช่ บ้านมันจะเป็นกึ่งกึ่งเก่าๆใหม่ๆเออผสมกันไปน่ารักดีนะคะเมืองที่นี่
อืม
ใช่ค่ะโบราณ
อาคารเก่า ทรงโบราณ
ซัมบูซะคืออะไรหรอ
นั่นไงสงสัยเหมือนพี่เลย
ซัมบูซะเออ
ซัมบูซาเจ้าเก่าน้ำจิ้มสูตรเด็ด
น้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วย
มันคือไอ้สามเหลี่ยมทอดใช่ไหม
ลูกละเจ็ดบาท อยากรู้ก็เดินไปถาม
ขนมสามเหลี่ยมทอดปะ
ใช่ใช่ขนมสามเหลี่ยมแหละ
อยากรู้ฮะ ซัมบูซะเหรอไม่รู้เป็นอะไรพยายามจะเดินไปดูแล้วแต่ว่า ร้านปิดก่อนฮะนี่คือที่เดินสำรวจมา สังเกตว่ายิ่งเดินไปไกลเท่าไหร่เหมือนร้านค้าเขาก็
ยอยปิด
ปิดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจังหวัดนราธิวาสอย่างที่บอกนะว่าเขาก็ยังมีการประกาศใช้ พรบฉุกเฉินอยู่พรบฉุกเฉินก็จะเห็นตามจุดเมื่อกี้เราจะเห็นมีการตั้งด่านแล้วเมื่อตอนช่วงกลางวันที่เราขับรถมายังไม่มีการตั้งจุดเนาะเดียวเนาะ
อืม อืม อืมใช่ พอตกเย็นน่ะเห็นเห็นอสเนี่ยมาละตามจุดต่างๆ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีร้านค้าร้านขายเปิดอยู่บ้างนะ ไปดูแล้วเริ่มที่จะเงียบๆแล้ว เดินสำรวจมาสักระยะนะครับ เราเจอร้านละ เพราะว่าหลายๆที่นี่คือเงียบครับ นะ เงียบ นี่ก็เป็นอาหาร นราธิวาสอาหารพื้นถิ่น
นราธิวาส มากำลังทำโรตีเลย อันนี้คือโรตีไข่ปะคะ กะหล่ำปีไว้ใส่อะไรคะคุณพี่ ไม่รู้เลยค่ะอ๋อมัตตบะเดี๋ยวเราก็จะได้กินกะหล่ำปีอยู่ในโรตีด้วยเพราะใส่มัตตบะ
อืม ทำมานานแล้วหรือยังเนี่ย
ทำ ถ้าทำมันสองปีแต่ว่าของช่องเกียร์ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ แล้วใครเป็นคนสอนให้เนี่ยครับ
อันนี้ฝึกเอง
อ๋อฝึกเอง
เก่งมาก
สืบทอดกันมาแบบ รุ่นต่อรุ่น มันก็เลยแบบคนนิยมกินมากกว่านารา ที่อื่นมีแต่ว่าน้อย
ที่ที่นี่นี่คือโรตีอะไรคนสั่งเยอะสุดคะ
มาตาบะมาตาบะ
โอ้แสดงว่ามัตตบะอร่อยมาก ในในมัตตบะในโรตีนี่ใส่อะไรไปบ้าง
ไข่แล้วก็เนื้อมัตตบะแล้วก็ ผัก
ผัก อืม
แต่ในอันนั้นมันเป็นเครื่องเทศ
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆ
ลองสั่ง มัตตบะไป แม่งเรามาถึงเมืองนราธิวาสแล้วไม่มากินไม่ได้นะ
มากินต้องมากินโรตีที่สำคัญต้องเป็นมัตตบะด้วยนะคะ
อ่าโรตีมัตตบะครับแล้วก็พี่คนที่เขาทำโรตีเนี่ยแนะนำให้กินโรตีเนื้อ ผมลองสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้ว
เออมาเห็นวิธีการทำบ้าง กะว่าจะขอสูตรไปทำที่บ้านด้วย
ต้องร่อนแป้งให้ได้แบบพี่เขานะคะร่อนแป้งมือปุ๊บ
อืม คุยกับพี่เขาทำมาสองปีแล้วฝึกเองเก่งมากนะ